หายามตุ้ม สวัสดีครับนี่ก็จะมายามตุ้มอีกตามเคยแหละครับ <laughs> ใส่ตุ่มเลาะบ้านเลาะเฮือนนี่แหละครับพี่น้อง นี่ หมู่บ้านสกุดเฮานี่ ครับเดี๋ยวก็ไปยามกันครับ เบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป๋านำแน่เด้อพี่น้อง สับข่าสับตะไคร้ กดติดตามไปเรื่อยๆครับ มายามไปก่อนครับพี่น้อง เขาบ่เขา หน้าตุ่มก็เก่าๆ น้ำก็ตื้นๆหน่อยขี้ข้านลงครับ โอ้ตุ่มคือจังบดเกี่ยงวะ โอ้ถืออยู่ตัวครับพี่น้อง ถือ ป้าหยังหมูนี่ โอ้ ครับปลาตะเพียนครับ ตามเคย ก็ยังเข่าตัวเดียวอ่ะ โดยมากปลาตะเพียนมันบ่ค่อยเข่าหลายตัวน่ะ มองใส่ก็มองไม่ไหม้น้ำแหละ มันบ่ทันลึง ยังอยู่อีกหลังนึงครับพี่น้อง นี่ ใส่ไว้สองหลังครับ โอ้ยอยากกระโดดแห้งหลาย ครับนี่ก็หลังสุดท้ายครับหลังที่สองครับ พอได้ต้มในแกงกินบ่ หลังแรกก็ถือตัวเดียว ปลากระไทย มัดไว้แบบได้วะ โอ้ ห้าขวดเอ้ย ถือปลาโด โอ้ปลากระไทก็ถือหลายตัวอยู่ครับ ถือปลาโดน้ำครับ นี่ ถือปลาโดน้ำปลากระไทก็ถือหลายอยู่ครับ เด้อ ปลากระไทมันเข่าตีปลาโดเข่า โอ้ไม้นี่มานวะ ถือ ดีอยู่ครับ จะได้แต่บ่ได้เฮ็ดเหยื่อมาเนี่ย เฮ็ดเหยื่อมาเปลี่ยนเลยคืออยู่ เอา ค่อยเฮ็ดมาใส่ ครับนี่ก็ติดหน้าพี่น้อง วันนี้เลยแหละครับ นี่ก็ กดไลค์กดแชร์ให้ป้านำแน่เด้อพี่น้อง ครับค่าซับตะไคร้นำแน่ กดติดตามเนี่ย นำครับพี่น้อง